กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ด่วน อาจารย์ปริศนาเพิ่นบอกว่าเปลี่ยนตัวเลขว่าซั่น มาเปลี่ยนโค้งสุดท้าย สิเป็นเลขตัวใดนั่น เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาพี่พาน้องไปฟังเบิ่งเนาะครับผมเนาะ เพราะมันก็เหลืออีกบ่หลายมื้อครับ เหลืออีกแค่มื้ออื่นก็แม่นแล้วครับผม มื้อจะมี FC จะโชคดีเนาะครับผมเนาะ ไปครับท่านผู้ชม บ่หลายยายห่าง ไปเบิ่งด่วนๆเลย ว่าอาจารย์ปริศนาเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวใดชุดใด ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันกับแอดมินของเฮา ฝ่ายจังหวัดกาฬสินธุ์คือช่องเฮงรุ่งเรือง 59 จะพาพี่พาน้องโทรไปถามอาจารย์ปริศนาพร้อมๆ ฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
บัดมาเบิ่งสูตรมาครบสองตัว ทั้งเบิดมันสี่สูตร เข้ามาตลอด
ครับ
เฮ็ดไล่เข้ามาตลอด ทั้งสี่สูตรเข้ามาตลอด บ่ มันมีตัวเดียวตัว 00 นี่ล่ะ อันออก 00 นี่ล่ะ มันมีตัวเดียว
ครับ
คันมันชน จั่งงวด 28 นี่ชนสี่ตัว ก็มาสองตัว งวด 94 นี่ก็มาชนสองตัว ก็มาสองตัว งวด 37 ก็ชนสองตัว มาสองตัว งวด 59 ก็ชนสองตัว มาสองตัว งวด 42 ลัดเอา ชนสองตัว ชน 4 กับ 2 ก็ออก 42 งวด 31 ชน 3 กับ 1 ก็ออก 31 งวด 89 ชนกับ 8 กับ 9 ก็ออกมา 89 งวด 21 ชนสี่ตัว มาสองตัว บาดนี้มางวด มา อันขี้คร้านเทียบ บ่ต่อ แต่ว่าเฮ็ด บ่เอาเทียบกันจักเทื่อแหม
ครับ
มันเป็นสูตรสองตัว เราบ่เทียบกันจักเทื่อแหม ก็เลยมาเทียบเบิ่ง มาเทียบเบิ่งมื้อนี้ มาเทียบเบิ่งมื้อเช้านี่ล่ะ กับมื้อเช้านี่ล่ะมา บาดนี้งวดมันออก 00 นี่มันได้ มันชนศูนย์ มันชนศูนย์ตัวเดียว
ครับ
มันออก 00 เนาะ บาดงวดนี้ มันบ่ตรงกันกับเลขที่ให้ไป เลขให้ไปนี่มัน 64 เนาะ อันนี้มันได้ 7007 คู่เดียว อันนี้เป็นสูตรมาครบสองตัวเด้ สี่สูตร บ่ ตั้งแต่เฮ็ดมานี่บ่ทันผิดจักเทื่อ มาผิด 00 นี่ล่ะ มันได้ศูนย์ตัวเดียว <laughs> บาดนี้มาชนสองตัวนี่ มันได้ศูนย์กับเจ็ด เจ็ดกับศูนย์ซะเด้ ก็เลยว่า โอ้ย มันคือบ่ชนกันกับที่ให้ไป คือแม่นสูตร มันก็ต่างสูตรเนาะ แต่ว่าสูตรก็บ่ได้เอามาเทียบกันจักเทื่อ ก็มีแต่สูตรอยู่ไผอยู่มัน สูตรไล่ใส่ไผใส่มันเอาโลด บัดเอาจับสูตรมารวมกัน มันสี่สูตร อันสี่สูตรนี่มาครบสองตัว ทุกสูตร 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 ทั้งสี่สูตร มาครบสองตัวทั้งสี่สูตร บ่พลาดจักเทื่อ มาพลาดแต่ 00 นี่ล่ะ ตั้งแต่งวด 42 มา
ครับ
มันผัดบ่ไปชนกันกับอันเลขสูตรหลักปกติที่ให้ไป นี่ล่ะ ข้อปวดหัวแฮง ปวดหัวตึ๊บเลย อัน แต่อย่าสะถิ่ม อาเทียว่า 64 ก็อย่าสะถิ่ม แต่ว่าอันที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ สูตรครบสองตัวนี่ล่ะ มี เอาตัวกันหมู่นั้นเอาถิ่มเบิดเลย ตัวกันหมู่นั้นเอาถิ่มเบิดเลย
ซุม 60 ซุมนั่นเอาถิ่มเบิดเลยบ่ครับ
ถิ่มเบิดเลย เอาถิ่มเบิดเลย เอาไว้ตั้ง 64 กับ 7007 แค่นั้นล่ะ พอ เอากันตัวใหม่ เอากันตัวใหม่
กันเป็น 70 บ่ครับ
7007 นี่ล่ะ เพราะว่าสูตรครบสองตัวนี่หวาดเสียวแฮงแฮง เที่ยวใดก็เที่ยวนั้น ศูนย์อยู่หั่นล่ะ พอ ตำนั้นพอ
ให้หนักไอ้ 7 นี่ก็อยู่หลัก 10 คือเก่า 6 ก็อยู่หลัก 10 คือเก่าบ่ครับ
แม่น แต่ว่า
6470 6470
บ่เอาไปใส่แต่ 67 เท่านั้น บ่เอาไปใส่กัน เพราะว่าสูตรครบสองตัวนี่มันบ่มี 67 6 ก็บ่ติด 6 ก็บ่ติดตำแหน่ง
มันบ่ติดมานำกัน
6 บ่ติด บ่ บ่ บ่
มันสิบ่มานำกันเลยแม่นบ่ครับ
บ่ มันมาแค่สองสูตร
ครับ
6 มาแค่สอง
มันสิบ่ไปอยู่หลักอื่นแม่นบ่ครับ มันสิบ่สามารถมาประกบกันเลยแม่นบ่ครับ
แม่น คันแม่นสูตรครบสองตัวล่างบ่ผิด มันเทียบสองตัวนี่ ส้น 4 2 จังซี้ อันยกตัวอย่างให้ฟัง มันส้น 4 กับ 2 แค่เนี้ย สูตรสี่ตัวนี่ ตั้งแต่เจ็ดตัวลงมาฮอดห้าตัว หกตัว สี่ตัว มันส้นแค่ 4 กับ 2 มันออก 42 เลย
ครับ
งวดถัดมานี่ เอาจะจ่อให้เบิ่ง สูตรเจ็ดโต สูตรหกโต สูตรห้าโต สูตรสี่โต มาเทียบใส่กันแล้วนี่ มันได้ 3 กับ 1 มันออก 31 เลย
ครับ
งวดต่อมานี่ เอามาเทียบแล้วนี่ ทั้งสี่สูตรแล้วนี่ มันได้ 8 กับ 9 มันออก 89 เลย งวดนี้มันได้ 7 กับ 0 บาด แต่ว่างวดนี้มันกลับมานี่ มัน 7 อยู่หลัก 10 6 ก็อยู่หลัก 10 คือกัน คันโตเทียบนั่นผิดปั๊บ คันโตเทียบบ่ผิด ออก 64 คันเอา 7 ออก 70 เอาแค่นี้พอ
สองคู่นี่เนาะครับเนาะ
แม่น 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 เอาสองคู่ เอาสองคู่แค่นี้ล่ะ ลงดูๆ ลงชั่วโมงหนึ่งคลิปหนึ่ง ลงชั่วโมงหนึ่งคลิปหนึ่ง เราจั่งสิเห็น อันเราว่าซั่นเราบ่เห็นเด้
ซั่นเอฟซีสิบ่เห็นบ่ครับ
แม่น มีเท่านี้ ตามนี้ ตามนี้ โอ้ย ย้านแฮง ย้านบ่ทันแก้โตอยู่
ก็จั่งว่าโชคดี ผมโทรหาพระอาจารย์ก่อน
เออ เอา ตามนั่นละ ตามนั่นละ
ครับ สรุปกะฟันขอรอเลย
ฟันขอรอ
60 นี่เอาถิ่มเข้าป่าเลย
60 ถิ่มเข้าป่าเลย เอาใส่ 70 แทน
ครับ
เออ ใส่ 70 แทน
64 กับ 70 สองตัว ตัวเน้นๆ ตัวเน้นๆ
สองตัว
ตัวเน้นๆ ก็คือ 64 ตัวกันก็คือ 70 เนาะครับเนาะ
แม่น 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 แต่ว่าอย่าสะถิ่มก็เป็นพอ
ครับ
ให้ถิ่มแต่ 60 นะ ถิ่มแต่ 60
60 ถิ่มไป
ถิ่มไป เอา 70 มาแทน
ครับ 70 มาแทน หม่องมันสิได้เงินเนาะ
แม่น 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 แม่น
แต่ว่าเอฟซีเพิ่นสิกลับตัวทันบ่ล่ะ เลี้ยวทันบ่ แต่ว่าคันออกมื้อนี้นะครับ ออกมื้อนี้ คันออกคลิปไปมื้อนี้ ลงคลิปไปมื้อนี้ น่าจะทันนะครับ
ทัน ออกมื้ออื่นพุ้นแหม
ครับผมท่านผู้ชม เลข 64 ยังอยู่คือเก่าครับผม ตัวที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนจาก 60 เป็น 70 ครับ เลขตัวกันเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี่ก็ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นสีผึ้งหนองช้าง
สีผึ้งหนองช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งหนองช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด นะ วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา